สวัสดีค่ะ ลุงแดงมาอีกแล้วนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ วันนี้ลุงแดงจะพามาดูสัตว์เลี้ยงของลุงแดงนะคะ นั่นก็คือน้องแพะแคระไนจีเรียนะคะ จุดเด่นหรือว่าลักษณะเด่นของเขาก็คือเขาจะตัวเล็กอยู่แค่นี้ค่ะ แล้วก็หูสั้นนะคะ เขาจะชอบซุกซนเดินตามขอนไม้ต้นไม้ตามโขดหินอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะไม่ค่อยมีกลิ่นที่รุนแรงเหมือนแพะที่ตัวใหญ่หรือว่าหูยาวนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นรั้วไฟฟ้านะคะ ซึ่งมีกระแสไฟฟ้าควบคุมโดยโซล่าร์ตรงนี้ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็แบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ แต่ว่ากระแสไฟฟ้าจะไม่แรงมาก ก็จะประมาณเหมือนไม้ตียุงนะคะ เพื่อทำไมเราต้องใส่รั้วอันนี้ เพราะว่าน้องแพะถ้าเขาหลุดออกไปเนี่ย มันจะตามตัวกลับมาได้ยากมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่รั้วตรงนี้ไว้นะคะ แล้วนี่ก็คือส่วนที่เขากินหมดแล้วนะคะหญ้าฝั่งนู้น แล้วก็จะทำการย้ายรั้วลุงแดงกับเพื่อนคุณโจก็จะทำการย้ายรั้วมาฝั่งที่มันยังมีต้นไม้ใบหญ้าอยู่เยอะนะคะ นี่นะคะ ในการย้ายเราก็จะตัดกระแสไฟฟ้าออกไปซะก่อนไม่งั้นก็จะช็อตเรานะคะ หลังจากย้ายแล้วแล้วก็เนี่ยค่ะ เอาน้องแพะเข้ามานะคะ แต่ตัวหนึ่งไม่ยอมเข้าแต่สุดท้ายก็ตามมาจนได้นะคะ